สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญเรศ ดอกละมุด รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สี่ศูนย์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 หกห้า ค่ะ วันนี้จะมาประมวลผ่านคลิปในบทที่ สาม และบทที่ สี่ ของหนังสือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ค่ะ ในบทที่ สาม นะคะ มีชื่อบทว่าตะลุยด่านมหัศจรรย์วันที่ หนึ่ง ค่ะ ในหนังสือกล่าวว่าหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์งานผลเอ่องานผลงานศิลปะ คือจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นั้นเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อมัลติมีเดียค่ะ ในวันที่หนึ่งนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ในรูปแบบ ไอ แอม ที Model ได้จัดกิจกรรมในเรื่องการวิเคราะห์นวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์สื่อดิจิทัล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อมัลติมีเดียนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหนังสือได้ใช้ หก ขั้นตอนในการวิเคราะห์นวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มัลติมีเดียค่ะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ อาจารย์อภิชานะคะ ได้ส่งเพลงรักติดไซเรนนะคะ เข้าไปในกลุ่มเพื่อเป็นการรอความพร้อมของนักเรียนคนอื่นๆนะคะ เข้าห้องเรียน และก็มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเองค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อผู้เรียนเข้ามาในห้องครบแล้วนะคะ ก็ได้มีการเล่นกิจกรรมสติกเกอร์ท้าดวลค่ะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ การสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ มีการทบทวนเอ่อในมีการทบทวน ซึ่งอาจารย์ได้ส่งเป็นคลิปนะคะ มาให้นักศึกษานะคะ ได้ทบทวนความรู้กัน ในคลิปนะคะ เป็นคลิปที่ชื่อว่าการเรียนรู้ออนไลน์ผ่านไลน์นะคะ ซึ่งในคลิปอะค่ะ มีการพูดถึงกลวยประสบการณ์ของเอกเดลและสาเหตุที่ใช้ไลน์ในการจัดการเรียนรู้ เพราะว่าสะดวกในการตอบคำถาม ซึ่งตอบโจทย์ในการเรียนรู้แบบ ไอ แอม ที Model เพราะได้เล่นสนุกผ่านเกม ส่งสติกเกอร์ไลน์ได้ และไม่ต้องเสียเวลาในการรอคำตอบนักเรียนค่ะ ทุกคนสามารถส่งคำตอบมาพร้อมๆกันได้ และคุณครูก็สามารถเอาคำตอบของนักเรียนทุกคนมาสรุปองค์ความรู้ ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าคำตอบของนักเรียนได้รับความใส่ใจ อีกทั้งยังทำให้สนุกแล้วก็ท้าทายค่ะ ในกรวยประสบการณ์การเรียนรู้ในไลน์นะคะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามกรวยประสบการณ์ค่ะ เพราะนักศึกษาได้พูด ได้ฟัง ได้แสดงบทบาทสมมุติ แล้วก็ทำให้การเรียนรู้สนุกสนานขึ้น ผู้เรียนกับผู้เรียน แล้วก็ เอ่อ ผู้เรียนกับผู้สอนมีปฏิสัมพันธ์กันค่ะ และคุณครูนะคะก็ได้ขอสามคำเมื่อรับชมคลิปเสร็จ นักศึกษาก็ส่งเข้ามาว่าเข้ากลางใจตื่นเต้นจังมัน work จริง ตื่นลุ้นไวมีส่วนร่วม มันใช่เลยดีงามค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามค่ะ ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม ก่อนที่จะไปตะลุยด่านวิเศษ อาจารย์ก็ได้ให้ย้อนไปที่การบ้านที่นักศึกษาได้ เอ่อ ได้บันทึกอารมณ์นะคะ ผ่านคลิปคลิปหนึ่ง และได้ถามนักศึกษาว่าอารมณ์ด้านบวกได้แก่อะไรบ้าง นักศึกษาก็ตอบมาว่าความสุขตื่นเต้นดีใจค่ะ แล้วก็ถามถึงอารมณ์ด้านลบนะคะ แล้วก็มีการทำกิจกรรม ต่างๆนะคะ เช่น กิจกรรมหน้าสดของเช้านี้นะคะ ได้แสดง เอ่อ ได้นักศึกษาได้เข้าซูม แล้วก็ได้แสดงสีหน้าแววตาใน การสื่อสารอารมณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็แคปเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับอารมณ์ทางด้านลบนะคะ แล้วอาจารย์ก็โยงเข้าสู่เนื้อหาการแก้ไขปัญหา ห้า ขั้นตอนค่ะ มีการส่งคลิปวิดีโอบันทึกอารมณ์นะคะ มาให้ร่วมวิเคราะห์ ซึ่งในเนื้อหา ในคลิปนะคะ ก็มีการพูดถึงการวิเคราะห์อารมณ์ค่ะ เอ่อ ในคลิปนะคะพูดถึง การวิเคราะห์อารมณ์ของตารางบันทึกอารมณ์ของเด็กนักเรียนนะคะ เอ่อ ทำให้เราได้มาวิเคราะห์ว่าวิชาอะไรที่ทำให้เด็กมีความสุข วิชาอะไรที่เขาถนัด วิชาอะไรที่สร้างความทุกข์ เพราะฉะนั้นแนวทางก็คือ ให้สามารถให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูนะคะ ร่วมมือกันสนับสนุนเสริมวิชาที่นักเรียนเก่งอยู่แล้วให้เก่งยิ่งขึ้น และวิชาที่ไม่ถนัดจะช่วยกันแก้ปัญหากับนักเรียนยังไง ในส่วนประการที่สองนะคะ ทำ เอ่อ การบันทึกอารมณ์อะค่ะ ทำให้ครูได้เห็นเรื่องด้านความสัมพันธ์ของนักเรียนว่า เอ่อ นักเรียนมีอารมณ์อะไรกับใครบ้าง เช่น ถ้านักเรียนหงุดหงิดบ่อยๆ ตอนอยู่คนเดียวหรือว่าตอนอยู่กับเพื่อน แล้วมีความสัมพันธ์กับครูยังไง ได้มีอารมณ์ด้านลบในตอนที่อยู่กับคุณครูบ้างไหมค่ะ พอเราได้ทราบสาเหตุของปัญหา เราก็จะได้เห็นปัญหาของเด็ก แล้วก็นำวิธีแก้ปัญหาขั้นตอนมาช่วยให้เด็กได้วิเคราะห์ปัญหาของตนเองได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การให้เด็กสำรวจค่ะ ว่าเด็กอะนอนกี่โมง เราได้เรียนรู้กิจกรรมที่ผู้เรียนมีความสุข แล้วก็ไต่ระดับความรู้เข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าได้ และมากกว่าความรู้ทางด้านพุทธิพิสัยนะคะ ยังทำให้เกิดจิตใจและปลูกฝังจิตสำนึกคุณลักษณะที่ดีงามเข้าไปอยู่ในใจผู้เรียนค่ะ และก็มีการส่งคลิปเสียงนะคะเข้ามา อาจารย์ได้พูดว่าอย่างแรกการที่เราได้ทำกิจกรรมแคปหน้าจอและแสดงสีหน้าทางด้านบวกและด้านลบ อันนี้สำหรับเด็กสามารถทำให้เด็กเรียนรู้จากอารมณ์ได้หลายวิธี อาจจะเป็นการวาด เอ่อ วาดรูปหน้านะคะ สีหน้าแววตา แล้วก็ตาคิ้วปาก เปลี่ยนจากการเปลี่ยนรูปแบบที่ให้นักศึกษาแสดงสีหน้าทาง ทางด้านหน้านะคะ ก็อาจจะมาปรับใช้กับนักเรียนนะคะ เป็นการวาดรูปแทนให้นักเรียนได้รู้จักอารมณ์หลากหลายนะคะ และหลังจากนั้นคุณครูก็ได้ชวน เอ่อ นักศึกษานะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหากันค่ะ แล้วก็มีการสอบถามว่าแต่ละปัญหาได้มีการแก้ไขยังไงบ้างนะคะ และหลังจากนั้นก็ตั้งโจทย์ให้นักเรียนนักศึกษาเลือกหนึ่งปัญหา แล้วก็เขียนห้าขั้นตอนของการแก้ปัญหาค่ะ ว่าเหตุการณ์ปัญหานี้อะไรคืออุปสรรค และวิธีที่หลากหลาย ประเมินแต่ละวิธียังไง แล้วก็เลือกวิธีในการแก้ปัญหาให้ดีที่สุด และใช้คำว่าการบ้านนี้ค่ะ เป็นคำว่าด่านวิเศษค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ รอบนี้นะคะ อาจารย์ให้นักศึกษาแข่งขันการตอบนะคะ เป็นคำถามสำหรับการดวลความไวในการตอบนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ในห้องเรียนสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ คำถามมีอยู่ว่านวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล สื่อมัลติมีเดีย ส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างไร นักศึกษาแต่ละคนนะคะ ก็ได้ส่งคำตอบเข้ามาอย่าง เอ่อ เร็วค่ะ และทั้งหมดนะคะ อาจารย์ก็ได้มีการสรุปคำตอบที่นักศึกษาได้ส่งคำตอบเข้ามานะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้เห็นความสำคัญของตนเองนะคะ ว่าคำตอบทุกคำตอบก็จะได้รับการยอมรับจากคุณครูนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง คำถามนะคะ เอ่อ คำถาม อาจารย์ได้กล่าวว่าคำถามทั้งหมดที่ได้ถามไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นขั้นในการเข้าสู่ด่านมหัศจรรย์ที่อาจารย์ใช้เรียกนะคะ ซึ่งจะเป็นการสั่งงานให้กับนักศึกษา ก็คือการทำคลิปดวลกัน เป็นการแนะนำตัวแบบโลกไม่ไม่โลกไม่ลืม โลกต้องจำ แล้วก็มาประชันกันค่ะ และอาจารย์ก็ให้นักศึกษานะคะ แต่ละเอ่อของกลุ่มต่างๆนะคะ โหวตคลิปของสมาชิกนะคะ เพื่อให้ได้เข้ารอบในรอบสุดท้าย ก็มีนักศึกษานะคะ ได้ส่งคลิปวิดีโอมาต่างๆมากมาย เช่นคลิปหุ่นยนต์คู่รักนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ อาจารย์ก็ได้ส่งคลิปที่ เอ่อ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัวสื่อนะคะ ก็คือคลิปนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ในคลิปนะคะ ก็จะมีการพูดถึงสูตร E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ ซึ่ง M ก็คือ motivation ก็คือแรงจูงใจค่ะ ส่วนตัว C คือคำว่า content content presentation คือการนำเสนอเนื้อหาให้น่าสนใจค่ะ ตัว I นะคะ คือ interaction คือปฏิสัมพันธ์ ในคลิปได้มีการพูดถึงตัว M ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งแปลว่าแรงจูงใจ อาจารย์กล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่ามันยกกำลังสองค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทาย ต้องในคลิปต้องมีความท้าทาย ความอยากรู้อยากเห็น และมีการกระตุ้นจินตนาการ การควบคุมการเรียน การควบคุมการเรียนในที่นี้หมายถึงให้ผู้เรียนได้ควบคุมการเรียน ให้เขามีอิสระในความคิด ให้ได้มีโอกาสเลือก แล้วก็ได้มีโอกาสในการตัดสินใจค่ะขั้นตอนที่หกก็คือการประมวลสรุปผลกันองค์ความรู้ ก็จะให้นักศึกษานะคะทำการสรุปองค์ความรู้นะคะ ที่ได้เรียนรู้ในเนื้อหาการเรียนในวันนั้นนะคะ เขียนมาเป็นในรูปแบบความเรียงนะคะ ก็จะมีไลน์ให้นักศึกษาได้ส่งผลงานเข้าไปในกลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะ บทที่สี่ ชื่อบทว่าตะลุยด่านมหัศจรรย์วันที่สองค่ะ เป็นวันที่สองของการเริ่มจัดการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ อย่างสร้างสรรค์ในวันที่สอง ในหัวข้อการวิเคราะห์นวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อมัลติมีเดียค่ะ ในการวิเคราะห์สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ได้มีสูตรนะคะที่อาจารย์ได้ใช้นะคะ ก็คือ E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ เริ่มเข้าสู่การเรียนรู้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ค่ะ มีการส่งเพลงนะคะ เพื่อรอเพื่อนๆนะคะ ชื่อเพลงว่ารองรวย แล้วก็มีการท้าดวลสติกเกอร์นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมที่เพิ่มความตื่นเต้นแล้วก็ความสนุกสนานให้กับนักศึกษาในใน เอ่อ ในชั้นเรียนนะคะ ใน ไลน์กลุ่มนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ เอ่อ บูรณาการเข้าด้วยกันค่ะ คือขั้นตอนการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ และขั้นตอนการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมค่ะ อาจารย์แจ้งว่าขอเปิดเพลงอีกรอบเพื่อเชื่อมโยง keyword ของเราเมื่อวาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ค่ะ และได้มีการตั้งคำถามให้กับนักศึกษานะคะ โดยคำถามมีคำถามว่า หัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์นวัตกรรมคืออะไร นักศึกษานะคะก็ต่างตอบกันเข้ามานะคะ บางคนก็ตอบว่าดึงดูดใจ การทันสมัย การแปลกใหม่ และนอกกรอบค่ะ และอาจารย์ก็ได้มีการสรุปคำตอบนะคะ มาให้กับนักศึกษาทุกคน โดยการรวบรวมคำตอบของนักศึกษาทุกคนนะคะ มาสรุปใจความค่ะ ดึงดูดใจ สร้างสรรค์ แปลกใหม่ แตกต่าง เร้าใจ กล้าคิด ทันสมัย อลังการ นอกกรอบ โดดเด่น และได้แจ้งว่าวันนี้นะคะ จะเป็นการตะลุยด่านมหัศจรรย์วันที่สอง เลเวลหนึ่งในช่วงเช้า และเลเวลสองในช่วงบ่ายค่ะ เพื่อเชื่อม เชื่อมโยงเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ค่ะ และอาจารย์ก็ได้เริ่มท้าดวลนะคะ ในโจทย์เลเวลที่หนึ่ง ในการทบทวนของวิเศษในการตะลุยด่านค่ะ ซึ่งเป็นคลิปของสูตรในการวิเคราะห์สื่อค่ะ ในเนื้อหาของคลิปนะคะ ก็ได้มีการอธิบายว่าสูตรที่จะใช้ในการวิเคราะห์สื่อนะคะ ก็คือสูตร E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ ซึ่ง M ก็คือ motivation ก็คือแรงจูงใจ ตัว C คือ content presentation ก็คือการนำเสนอสื่อให้น่าสนใจค่ะ ส่วนตัว I นะคะ ก็คือ interaction แปลว่าความสัมพันธ์นะคะ ในที่นี้ก็คือความสัมพันธ์ของสื่อและก็ผู้ชมนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ได้ทำการวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่หลากหลายนะคะ โดยอาจารย์ก็มีการส่งเข้ามาในกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาช่วยกันวิเคราะห์สื่อโฆษณาค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า การแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง หลังจากการวิเคราะห์สื่อนะคะ ด้วยสูตร E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ นะคะ ก็มาถึงตอนที่ผู้เรียนนะคะ ได้คัดเลือกโฆษณาที่โดนใจที่สุดมาหนึ่งคลิป และจากนั้นก็ให้คลิปตัวแทนกลุ่มนะคะ มาประชันกับเพื่อน แล้วก็โหวตโฆษณาที่โดนใจและยอดเยี่ยม จากนั้นก็ได้วิเคราะห์สื่อประเภทการแสดงมิวสิกวิดีโอ แล้วแต่ละกลุ่มก็ได้ส่งตัวแทนเพื่อประชันกับกลุ่มอื่น แล้วก็โหวตคลิปการแสดงที่โดนใจและยอดเยี่ยมที่สุด จากนั้นก็มาสู่การวิเคราะห์สื่อประเภทแอนิเมชันค่ะ และแต่ละกลุ่มก็ส่งตัวแทนคลิปมาเพื่อแสดง เอ่อ แล้วก็ประชันกับกลุ่มอื่น แล้วก็โหวตคลิปแอนิเมชันที่โดนใจค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการประมวลสรุปผลการองค์ความรู้ค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการตะลุยด่านมหัศจรรย์วันที่สอง ที่ผู้เรียนได้ร่วมประมูลประมวลผลความรู้นะคะ โดยการเขียนสะท้อนความรู้นะคะ แล้วก็แชร์ไว้ที่อัลบั้มกลุ่มไลน์ค่ะ